ศึกษาสงเคราะห์เลยงามสง่า
โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เลย เป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาให้กับนักเรียนกลุ่มพิเศษ โดยจัดการศึกษาในรูปแบบอยู่ประจำ โรงเรียนจึงจำเป็นต้องจัดโครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพขึ้น โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีการศึกษา 2548 จนถึงปัจจุบัน โดยมีเกณฑ์มาตรฐานการประเมินโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 นโยบายของโรงเรียน มาตรฐานการศึกษาที่ 13 สถานศึกษามีการจัดองค์กร โครงสร้าง และการบริหารงานอย่างเป็นระบบครบวงจร ให้บรรลุเป้าหมายการศึกษา การกำหนดนโยบายส่งเสริมสุขภาพของโรงเรียน 1. มีการแต่งตั้งคณะกรรมการส่งเสริมสุขภาพของโรงเรียน หรือคณะทำงานที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพของโรงเรียนอย่างเป็นลายลักษณ์อักษร ซึ่งประกอบด้วย ครู นักเรียน ผู้ปกครอง เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และผู้แทนองค์กรในชุมชน 2. โรงเรียนมีนโยบายส่งเสริมสุขภาพที่ควบคุมประเด็นการส่งเสริมสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาสุขภาพนักเรียน การเฝ้าระวังและแก้ไขปัญหาสุขภาพตามสุขบัญญัติแห่งชาติ การคุ้มครองผู้บริโภคในโรงเรียน ส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแก่นักเรียน บุคลากรของโรงเรียน และชุมชน โดยมีโรงเรียนเป็นศูนย์กลาง พัฒนาระบบการเรียนรู้ด้านสุขภาพ โดยมีผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนในการพัฒนาการสุขภาพนักเรียน บุคลากรในโรงเรียนและชุมชน การถ่ายทอดนโยบายสู่การปฏิบัติ 3. มีแผนงาน โครงงาน กิจกรรม รองรับนโยบายส่งเสริมสุขภาพ 4. บุคลากรในโรงเรียนทราบนโยบายหรือกิจกรรมที่เกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพ 5. ผู้ปกครองทราบนโยบายหรือกิจกรรมที่เกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพ 6. นักเรียนทราบนโยบายหรือกิจกรรมที่เกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพ องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการในโรงเรียน มาตรฐานการศึกษาที่ 13 มีองค์กรโครงสร้างและการบริหารอย่างเป็นระบบครบวงจร ให้บรรลุเป้าหมายการศึกษา การจัดทำโครงการส่งเสริมสุขภาพ 1. มีการจัดทำโครงการส่งเสริมอย่างเป็นระบบครบทุกขั้นตอน มีการรวบรวม วิเคราะห์ ปัญหาและความต้องการ โดยใช้กระบวนการกลุ่ม มีความสอดคล้องกับสภาพปัญหาของโรงเรียน การจัดองค์กร 2. มีคณะทำงานรับผิดชอบในแต่ละโครงการส่งเสริมสุขภาพ ประกอบด้วย ครู นักเรียน และผู้ปกครอง เจ้าหน้าที่สาธารณสุข องค์กรในชุมชน 3. มีผู้นำนักเรียนส่งเสริมสุขภาพ หรือผู้นำเยาวชนสาธารณสุขในโรงเรียนหรือแกนนำนักเรียนด้านสุขภาพ ปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ การนิเทศติดตาม 4. โครงการส่งเสริมสุขภาพ มีการนิเทศติดตาม โดยระบบของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง มีสรุปผลการนิเทศ และการนำผลนิเทศไปใช้พัฒนางาน การประเมิน 5. มีการประเมินโครงการส่งเสริมสุขภาพ องค์ประกอบที่ 3 โครงการร่วมระหว่างโรงเรียนและชุมชน มาตรฐานที่ 14 สถานศึกษาส่งเสริมความสัมพันธ์ ความร่วมมือกับชุมชนในการพัฒนาการศึกษา มาตรฐานที่ 27 ชุมชน ผู้ปกครอง มีศักยภาพในการสนับสนุนการจัดการและพัฒนาการศึกษา 1. โครงการที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ เกิดจากการมีส่วนร่วมระหว่างโรงเรียนและชุมชน 2. ชุมชนมีส่วนร่วมในโครงการอย่างเป็นระบบ 3. นักเรียนมีความพึงพอใจต่อโครงการร่วมระหว่างโรงเรียนและชุมชน 4. ประชาชนมีความพึงพอใจต่อโครงการร่วมระหว่างโรงเรียนและชุมชน องค์ประกอบที่ 4 การจัดสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนที่เอื้อต่อสุขภาพ มาตรฐานการศึกษาที่ 3 ผู้เรียนมีจิตสำนึกที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม อนุรักษ์ และพัฒนาสิ่งแวดล้อม มาตรฐานการศึกษาที่ 15 สถานศึกษามีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งเสริมสุขภาพอนามัย และความปลอดภัยของผู้เรียน มาตรฐานการศึกษาที่ 26 สถานศึกษา มีอาคาร สถานที่ และสิ่งอำนวยความสะดวกตามเกณฑ์ 1. มาตรฐานสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน 2. การเกิดอุบัติเหตุจากสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน จนไม่สามารถมาเรียนได้ ตั้งแต่การศึกษาที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน 3. ภาชนะน้ำขังในโรงเรียนไม่มีลูกน้ำ 4. นักเรียนมีความพึงพอใจต่อบรรยากาศภายในโรงเรียน องค์ประกอบที่ 5 บริการอนามัยโรงเรียน มาตรฐานการศึกษาที่ 10 ผู้เรียนมีสุขนิสัยและสุขภาพจิตที่ดี มาตรฐานการศึกษาที่ 18 สถานศึกษาจัดกิจกรรมและการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การตรวจสุขภาพนักเรียน 1. นักเรียนชั้นม.1 ขึ้นไปตรวจสุขภาพด้วยตนเอง ภาคเรียนละ 1 ครั้ง 2. นักเรียนทุกชั้นได้รับการทดสอบสายตาปีละ 1 ครั้ง 3. นักเรียนที่มีปัญหาด้านสุขภาพ เช่น มีไข้ เป็นหวัด ปวดท้อง ได้รับการรักษา 4. นักเรียนที่เจ็บป่วยเกินขอบเขตการบริการของห้องพยาบาล เช่น หอบหืด โลหิตจาง องค์ประกอบที่ 6 สุขศึกษาในโรงเรียน มาตรฐานการศึกษาที่ 10 ผู้เรียนมีสุขนิสัย สุขภาพ และสุขภาพจิตที่ดี มาตรฐานการศึกษาที่ 11 ผู้เรียนปลอดจากสารเสพติดให้โทษและสิ่งมอมเมา 1. นักเรียนเคยได้รับการฝึกทักษะในการเลือกซื้ออาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ไม่รับประทานอาหารที่มีสารอันตราย หลีกเลี่ยงสารเสพติด ป้องกันอุบัติเหตุ อุบัติภัย การหลีกเลี่ยงมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร 2. มีกิจกรรมเผยแพร่ความรู้ด้านสุขภาพในโรงเรียน เช่น เสียงตามสาย การรณรงค์ป้ายนิเทศ นิทรรศการ แจกเอกสาร องค์ประกอบที่ 7 โภชนาการและอาหารที่ปลอดภัย มาตรฐานการศึกษาที่ 10 ผู้เรียนมีสุขานิสัย สุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี 1. นักเรียนมีส่วนสูงตามเกณฑ์ อายุอยู่ในเกณฑ์ดี ตามกราฟแสดงเกณฑ์ อ้างอิงการเจริญเติบโตของกรมอนามัย พุทธศักราช 2542 2. นักเรียนมีน้ำหนักตามเกณฑ์ ส่วนสูงอยู่ในเกณฑ์ดี สมส่วน 3. นักเรียนที่พบว่ามีภาวะการเจริญเติบโตผิดปกติ ได้รับการแก้ไข 4. นักเรียนได้รับประทานอาหารครบ 5 หมู่ทุกวัน 5. นักเรียนมีความรู้ในการเลือกรับประทานอาหารที่มีคุณค่า ถูกหลักโภชนาการและความปลอดภัย 6. การจำหน่ายอาหารที่มีผลเสียต่อสุขภาพ เช่น ทอฟฟี่ ขนมถุงอบกรอบ น้ำอัดลม 7. มาตรฐานสุขาภิบาลอาหารโรงอาหาร ของโรงอาหารในโรงเรียน องค์ประกอบที่ 8 การออกกำลังกาย กีฬา และนันทนาการ มาตรฐานการศึกษาที่ 10 ผู้เรียนมีสุขนิสัย สุขภาพและสุขภาพจิตที่ดี 1. มีสถานที่และอุปกรณ์ออกกำลังกายอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน 2. จัดกิจกรรมออกกำลังกายสำหรับนักเรียนและประชาชน 3. มีชมรม ชุมนุม กลุ่ม จัดกิจกรรมออกกำลังกาย กีฬา นันทนาการในโรงเรียน 4. นักเรียนได้รับการทดสอบสมรรถภาพทางกายอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง ตามเกณฑ์ทดสอบที่ได้รับการยอมรับ 5. นักเรียนมีสมรรถภาพทางกายผ่านเกณฑ์มาตรฐาน 6. ให้คำปรึกษาแก่นักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ทดสอบสมรรถภาพทางกาย และติดตามความก้าวหน้า องค์ประกอบที่ 9 การให้คำปรึกษาและสนับสนุนทางสังคม มาตรฐานการศึกษาที่ 10 ผู้เรียนมีสุขนิสัย สุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี 1. ครูประจำชั้น คัดกรองและสามารถระบุนักเรียนที่มีปัญหาได้ 2. นักเรียนที่มีพฤติกรรมเสี่ยงได้รับการเฝ้าระวังและช่วยเหลือเบื้องต้น 3. นักเรียนที่มีปัญหาเกินขีดความสามารถของโรงเรียน ได้รับการส่งต่อ 4. นักเรียนที่มีพฤติกรรมเสี่ยงและได้รับการช่วยเหลือหรือส่งต่อได้รับการติดตามจากครู 5. นักเรียนสามารถปรึกษาเพื่อน พ่อแม่ ญาติพี่น้อง ครูทุกครั้งที่มีปัญหา องค์ประกอบที่ 10 การส่งเสริมสุขภาพบุคลากรในโรงเรียน 1. บุคลากรในโรงเรียนมีการประเมินสุขภาพอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง 2. บุคลากรได้รับข้อมูลข่าวสารเรื่องสุขภาพอย่างน้อยสัปดาห์ละ 1 ครั้ง จากทุกแหล่งข้อมูล เช่น โทรทัศน์ เสียงตามสาย หนังสือพิมพ์ เป็นต้น 3. การสูบบุหรี่ในบริเวณโรงเรียน 4. โรงเรียนมีมาตรฐานการป้องกันการสูบบุหรี่ในโรงเรียน เช่น ติดป้าย ตรวจสอบพฤติกรรม 5. การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในบริเวณโรงเรียน 6. บุคลากรในโรงเรียนร่วมกิจกรรมด้านส่งเสริมสุขภาพที่จัดขึ้นตามแผนงานของโรงเรียน องค์ประกอบที่ 11 การป้องกันควบคุมโรคติดต่อในโรงเรียน โรคไข้เลือดออก ไข้หวัดนก เลปโตสไปโรซิส พิษสุนัขบ้า และอุจจาระร่วง 1. มีกิจกรรมสำรวจและกำจัดลูกน้ำยุงลายในโรงเรียนและหมู่บ้าน ชุมชน ที่เป็นที่ตั้งของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง 2. ค่าร้อยละของหมู่บ้าน ชุมชนที่ตั้งของโรงเรียน พบลูกน้ำยุงลาย 3. เมื่อนักเรียนป่วยด้วยโรคติดต่อที่สำคัญ ได้แก่ โรคไข้เลือดออก ไข้หวัดนก เลปโตสไปโรซีส พิษสุนัขบ้า และอุจจาระร่วง ยกเว้นโรคเอดส์ โรงเรียนทราบข้อมูลและมีการดำเนินงานควบคุมโรคภายในโรงเรียน 4. โรงเรียนปลอดโรคติดต่อที่สำคัญยก